สวัสดีทุกท่านค่ะสลามอะลัยกุมค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Tantan channel นะคะ วันนี้ป้ามีเมนูไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวสาหร่ายนะคะ สาหร่ายชนิดแห้งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ซองหนึ่งก็มีถ้าที่มาเลเซียนะคะซองหนึ่งมี2แผ่นนะคะ หรือ2ชิ้นนะคะ สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีขายนะคะ ตามร้านขายของชำก็มีขายนะคะ มีสาหร่าย1แผ่นนะคะ สาหร่ายชนิดแห้งนะคะ มีกุ้งเคยค่ะ นี่นะคะ กุ้งสำหรับทำเคยนะคะ กุ้งเล็กๆนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ มีไข่ไก่3ฟองค่ะ ส่วนของเครื่องปรุงนะคะ มีแค่เกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกเลยค่ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักค่ะ ที่มาเลเซียตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันหรือว่าใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะย่างส่วนของสาหร่ายก่อนนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนค่ะ เราใส่เลยค่ะ กดนิดนึงค่ะ อย่าย่างโดยตรงกับไฟนะคะ เราต้องย่างต้องใส่ในกระทะก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางในการย่างนะคะ เราย่างไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราย่างได้ประมาณนี้นะคะ สาหร่ายก็ จะกรอบขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราพักก่อนค่ะ เรามาผัดส่วนของกุ้งเคยค่ะ ส่วนของกุ้งเคยนะคะ เราต้องคัดเอาปลาเล็กๆ เศษไม้เศษอะไรออกให้หมดก่อนนะคะ เราต้องเลือกดีๆค่ะ เพราะว่ามีตัวปลาเล็กๆค่ะ เศษไม้รากไม้อะไรเยอะนะคะ ติดมากับตัวเคยนะคะ เราผัดให้สุกนะคะ พอกุ้งเคยสุกนะคะ สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เราตักพักก่อนค่ะ เรามาผสมส่วนของไข่กันนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ หรือว่าใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ตีไข่เข้าด้วยกันค่ะ ฝนตกหนักนะคะ ฝนฟ้าก็ร้องดังมากนะคะ จากนั้นใส่กุ้งเคยที่เราผัดเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ ส่วนของสาหร่ายที่เราย่างเมื่อกี้นะคะ เราก็ฉีกเลยค่ะ ฉีกเล็กๆค่ะ พอเราย่างนะคะ สาหร่ายก็จะสุกนิดนึงค่ะ แล้วก็จะกรอบนะคะ ถ้าใครชอบสาหร่ายนะคะ ลองทำเมนูนี้ดูนะคะ ป้าก็ทำเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งแรกป้าทำป้าจะลองชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยป้าก็จะไม่ทำคลิปค่ะ พอดีว่าอร่อยนะคะ ป้าก็เลยทำคลิปนะคะ มาแจกสูตรนะคะ จากนั้นเราคนค่ะ อันนี้ไม่ใช่สาหร่ายที่เรากินสาหร่ายกรอบๆที่ว่าปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สาหร่ายสำหรับเราทำซุปนะคะ อันนี้สาหร่ายยังไม่ปรุงรสนะคะ รสชาติจืดนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะเรามากลับด้านไข่เจียวนะคะ ถ้าใครกลับด้านยกพลิกกับกระทะเลยก็ แบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ากระทะของป้าหนักเกินไปนะคะ ป้าจะพลิกกับตะหลิวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอีกด้านเหลืองหรือยังค่ะ ยังไม่เหลืองนะคะ ไข่สุกแล้วนะคะ เรามาตักข้าวก่อนค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยทานนะคะ เราทำดูนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องTantan channelด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวค่ะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ